สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป ที แอนด์ ที รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทย วันนี้จะพามาเล่าเรื่องเอ่อเนี่ยครับรถน้องนะครับ คนรู้จักกัน ประสบอุบัติเหตุแบบ ไม่ไม่น่าเกิดอ่ะ ก็คือ เอารถ ไปวิ่งเช่าเหมารายเดือน พ่อแมนพ่อแมน เอามาดิ เอารถไปวิ่งเช่าเหมารายเดือนเออนั่นแหละตัวนั่นแหละ เหมารายเดือนแล้วทีนี้ ไปวิ่งกับรถแมคโครเนาะ แล้วไปท่าไหนไม่รู้ เน็กเน็กเน็กเอาลูกล้อขึ้นก่อน ล้อข้างหลังมันคือบ่ขึ้น ฮะ เอาไปเอาตะขอรัดไป
แล้วมียังรอเขาอีกวะเนี่ย
ฮะ มันไปหนักหลังผลต้นน่ะ
เดี๋ยวของ
เดี๋ยวเอาแนวห้องก่อนไอ้เอาเอาเอาผ่าอยู่ใต้คานออก ก็คือ ไปวิ่งด้วยกันเนาะเล่าต่อ พอไปวิ่งด้วยกันรถอ่ารถแมคโครกำลังทำงานอยู่ ทีนี้ก็รถคันนี้ก็วิ่งเข้าไปจอดใกล้ๆนั่นแหละ แต่เขาก็เห็นแหละ ว่ารถก็ทำงานตักดินใส่รถรถก็วิ่งไป ทีนี้สวิงอีท่าไหนมาไม่รู้ครับ สวิงตัดเข้าใส่หัวเก๋งโดยตรงเลย คนขับเกือบตุย เกือบเกือบ ห้องไหม เอาง่ายๆหน่อยเอาเอาง่ายไปห้องรอ เอาง่ายๆไปหนุนรอไปก่อน เดี๋ยวพาไปดูหัวเก๋ง เพราะคนขับเกือบเกือบ เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ เน็กเน็กเลี้ยงเลี้ยงอันสลิงไหมด้วย จะพาไปดูสภาพ เน็กเอาเขามาอีกเน็กเอาแนวห้องรอหนาเขามาอีก เอาเหลืองเหลืองเขามาอีกเอาเหลืองเหลืองยับเขามา เอาเหลืองเหลืองนี่ยับเขามาอีก นี่นี่นี่มันเขาไปนั่น เอาขึ้นมาอันที่สามไป เออ เออนั่นแหละ โอเค ลันเลย นี่ครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดู หัวรถ ถ้าเข้าต่ำกว่านี้อีกนิดนึงไม่รอดครับ เดี๋ยวมีภาพประกอบให้ นี่ตัดเข้าตรงนี้เลย อืด ตุบ ตุบตุบนี้เลย สวิงมา แต่ก็ถือว่าเท่าแก่ก็โอเคนะ เท่าแก่เขารับผิดชอบแปดหมื่นอ่ะ ทีนี้น้องก็เลยตัดสินใจ ซื้อหัวใหม่เลย แสนสองก็ควักกระเป๋าตัวเองไปสี่หมื่น ตัวเองก็ได้หัวใหม่เพราะว่าหัวนี้ก็เริ่มผุเริ่มมีรอยผุรอยอะไรแล้ว มีรอยผุรอยอะไร มันก็ เพิ่มอีกสี่หมื่นก็ได้หัวใหม่ก็โอเคอยู่เนาะ แต่ก็ไม่อยากให้เกิดหรอกที่จริงอ่ะแต่ถ้ามันเกิดมาแล้ว เท่าแก่เขารับผิดชอบก็ถือว่าเขาก็ น้ำใจงามนะเขาก็น้ำใจงามมากเลย เขาซ่อมให้นะครับ ตั้งแปดหมื่น ทีแรกว่าจะเอาหัวนี้ นี่นี่ที่แรกว่าจะเอาหัวนี้ ผมโอ้โห ผมยังนึกเลยว่าหัวสิบล้อกับหัวนี้มัน มันเข้ากันได้ยังไงมันไม่เข้ากันดิแท่นหัวก็ไม่เหมือนกัน นี่ดิ ดูแท่นหัวนะหัวนี้แท่นแบบนี้ มาดูหัวนี้มันคนละอย่างกันเลยแท่นหัวมันไม่เหมือนกัน นี่คนละเรื่องเลย คนละอย่าง นี่ มันไม่เหมือนกันเลย เนี่ย อันนี้มันยับเยินมากเลยเนี่ย หัวมันเอ็นมาข้างหลังเลย ดีนะไม่โดนคนขับ ถ้าโดนคนขับนี่น่าจะรอดยากครับ เขาจะเอาหัวนี้ให้ เขาตั้งงบซ่อมให้แปดหมื่น ก็เลยบอกน้องว่าถ้าเขาจะให้แปดหมื่นอ่ะ กำเงินแปดหมื่นไปซื้อหัวใหม่เลย ผมบอกงี้แหละ เออ ให้มันจบๆไป ได้หัวใหม่ นี่ก็รถอีกคันหนึ่งของเขาแหละ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ย ผมมีหัว เอ็น พี อาร์ ที่บ้านอ่ะ ผมเห็นเขามาป่าผู ผมเลยสนใจเลย เนี่ยป่าผูได้ดีอยู่ ของผมมันไม่ได้ผูกขนาดนี้ ของผมมันผูเฉพาะตรงตรงนี้ เนี่ยผูเฉพาะตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็แถวแถวนี้นิดนึง แล้วก็ฝั่งนั้นครับ แค่นั้นเอง ไม่ได้ปะเยอะขนาดนี้ ไม่ได้เปลี่ยนชิ้นขนาดนี้ ผมก็เลยว่าเอามาทำที่นี่ดีไหมเนี่ย ทำดีอยู่เด้ ขนาดนี้เขายังทำได้เลย ตัดแต่ง ทำดีอยู่ โอเคอยู่นะ เปลี่ยนบานหน้าใหม่ ทำสีไปแล้วก็จะสวยเหมือนอย่างนี้มาดู ก็จะสวยวิ้งเหมือนไอ้นี่ นี่ คันนี้ นี่คือทำเสร็จแล้ว ทำสีเสร็จแล้ว ก็จะสวยเงาวับ ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการประกอบแล้วทีนี้ ว่าเราจะประกอบเข้ารูปได้แค่ไหน แต่เรื่องทำสีนี่ผมยอมรับเลย ทำได้ดีอยู่ แล้วสีอันนี้ด้วยนะ สี ตรงสเปคเลยอ่ะ ดูเลย ของเขาก็น่าจะเป็นสนิมเหมือนกันนะ เนี่ย อืม ทำได้ดีนะ เนี่ย ปิดประตูเข้ารูปได้ดี รู้สึกชอบเลย เดี๋ยวผมจะคุยกับแกว่า แกจะเอาเท่าไหร่ นะครับ ขนาดหัวนี้ผุจน ยังทำคืนมาได้ เก่งมากเลย ก็ จะเอาไปส่งที่บ้านมันจะไม่มีอะไรปลิวว่าข้างหลังรถนะ แจ็คแจ็ค แจ็ค หลังรถเดี๋ยวผมมียังปิวป่ะแจ็ค ฮะแจ็คของอยู่หลังรถเดี๋ยวผมมียังปิวป่ะ หลังคาดิ
ครับเอาอย่างเต็งกันแล้วครับ
เจ้
เต็งกันแล้วครับ
เจ้ รถตัวนั้นน้องนี่จ้อยตัวนี้ตัวแดง ทั้งทึ่ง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  เออ เรียบร้อย เคสนี้ก็ถือว่า เจ้าเท่าแก่เขารับผิดชอบให้ดีครับก็ยอมรับเลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ